ท่านผู้ชมครับถ้าผมจะเริ่มช่วงนี้ด้วยการพูดว่าคนที่กำลังเห่อเรื่องกัญชากัญชง ตลอดจนกระทั่งมีคนสนใจมากที่จะมาลงทุนในเรื่องของกัญชากัญชงนั้นถ้าผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างตรงไปตรงมาไม่กักเพราะว่าผมไม่มีผลประโยชน์อะไรกับใครทั้งสิ้นว่าระวังจะเจ๊งเพราะทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นกระแสคลั่งกัญชากัญชง อย่างไม่มีเหตุผล ท่านผู้ชมครับช่วงเวลาที่เศรษฐกิจย่ำแย่ขนาดนี้กระแสกัญชากัญชงเนี่ยมาแรงมาก มาแรงถึงขนาดที่เรียกว่าบ้ากัญชาเห่อกัญชงอย่างน่าเป็นห่วง ไปที่ไหนที่ไหนใครๆก็พูดถึงการลงทุนในธุรกิจกัญชาและกัญชง ฟังให้ดีๆมันจะเป็นไปได้ยังไงที่ทุกๆอย่างจะใส่ใบกัญชากันหมดท่านผู้ชมครับ ในความเป็นจริงแล้วรสอาหารเนี่ยมันจะอร่อยอย่างที่รสที่มันควรเป็นการแห่กันใส่ใบกัญชาในทุกๆเมนูนั้นไม่แน่ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องเสมอไป อาหารบางรสชาติมันดีด้วยตัวมันเองอยู่แล้วใส่ใบกัญชามากจนเกินไปอาจจะทำให้มันเสียรสชาติเหม็นเขียวผิดรสของอาหารที่จะเป็นกระแสเห่อกัญชากัญชงทุกวันนี้เพราะว่าสักแต่ว่าทุกเมนูใส่กัญชาไปหมดจะได้ขายอาหารในราคาแพงๆได้หลายเท่าตัวและขายดีด้วยเพราะว่ากระแสในช่วงนี้คนส่วนใหญ่อยากลองแต่ท่านผู้ชมครับถึงจุดหนึ่งที่หายเห่อพวกเราคงกลับไปหารสชาติอาหารที่ควรจะเป็นไปได้ท่านผู้ชมครับบางคนเนี่ยใส่กัญชาเข้าไปในอาหารเพียงน้อยนิดแทบจะไม่มีเลย โดยไม่มีผลต่อสรรพคุณต่อสุขภาพที่หวังไว้สรรพคุณที่ต่อสุขภาพที่หวังไว้คือนอนหลับสบายอารมณ์ดีลดความเครียดบ้างก็ใส่ใบกัญชาสดวางเป็นสัญลักษณ์ในเมนูอาหารแล้วอ้างว่าใส่กัญชาแล้วโดยที่มันแทบจะไม่รู้สึกหรือเปลี่ยนแปลงรสอาหารหรือมีผลต่อสุขภาพอะไรเลยแต่ดันขายอาหารในราคาที่แพงมหาศาลเพียงเพราะว่าใส่ใบกัญชาเข้าไปท่านผู้ชมครับถึงจุดหนึ่งเมื่อท่านผู้ชมและทุกๆคนในสังคมไทยเริ่มรู้สึกเฉยๆไม่สามารถได้สรรพคุณจากใบกัญชาดังที่คาดหวังสุดท้ายความหวังที่มีต่อใบกัญชาที่มีผลต่อสุขภาพก็จะเสื่อมกันไปเองเลิกเห่อกันไปในท้ายสุดท่านผู้ชมครับบางคนเนี่ยสวมรอยใส่ดอกกัญชาและคั่วทำให้เมาหวังว่าลูกค้าจะกลับมากินอาหารเพราะว่าเมนูของตัวเองทำให้เมาได้แต่ท่านผู้ชมคนที่ทำเช่นนั้นไม่รู้หรอกครับว่าอาการเมากัญชานั้นจะทำให้เกิดอาการหวาดกลัวคนที่เมากัญชาเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้ขลาดกลัวหมดเห็นอะไรมาปั๊บเนี่ยตกอกตกใจหมดเห็นรถยนต์วิ่งผ่านก็กลัวรถยนต์จะวิ่งเข้ามาชนถ้ามีอาการเกิดขึ้นอย่างนี้มันไม่ได้ทำให้มีความสุขและก็จะทำให้เกิดการเข็ดขยาดกัญชา ไปอีกนานแสนนานท่านผู้ชมครับกระแสกัญชากัญชงเนี่ยเป็นกระแสชัวร์หรือมั่วนิ่มทุกวันนี้กระแสกัญชากัญชงมาแรงมากจนกระทั่งบริษัทหลักทรัพย์ที่ประกาศบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่ประกาศว่าจะทำธุรกิจกัญชากัญชงท่านผู้ชมเชื่อไหมครับคนตกอกตกใจกระโดดเข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วหลายคนกระโดดเข้าไปหวังจะรวย นอกจากนั้นยังมีอีกหลายคนที่เตรียมปลูกกัญชงเพราะเข้าใจว่าออกจากบัญชียาเสพติดแล้วและบางคนยังเข้าใจผิดว่าปลูกกัญชาได้แล้วทุกๆบ้านบ้านละ6ต้นไม่ใช่ครับ เป็นคำโฆษณาชวนเชื่อของพรรคภูมิใจไทยว่าถ้าเป็นรัฐบาลแล้วจะเปิดเสรีกัญชาให้ชาวบ้านปลูกได้บ้านละ6ต้นยังอยู่บนความเพ้อฝันอยู่ครับและในขณะเดียวกันก็ยังมีธุรกิจที่หลอกลวงอยู่เช่นการขายน้ำมันกัญชงโดยหลอกว่ามีสารสำคัญ CBD อยู่ข้างในเดี๋ยวผมจะอธิบายคำว่า CBD ให้ท่านผู้ชมฟังบางคนขายโมเดลทำธุรกิจเลยคือรับเหมาปลูกกัญชาล่วงหน้าแล้วจะคืนทุนภายใน1ปีเอากับเขาสิบางคนหลอกให้ซื้อแฟรนไชส์เปิดคลินิกกัญชา 5-6 ล้านบาทอ้างว่าสามารถเลี่ยงกฎหมายในการจ่ายกัญชาได้ตามอำเภอใจท่านผู้ชมครับผมขอย้อนรอยกระแสกัญชาบูมสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมจะได้เข้าใจถ้าเราย้อนกลับไปปีพุทธศักราช 2561 ค่ายผู้จัดการมีผมและก็นำโดยอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์มีส่วนสำคัญมากในการรณรงค์เรื่องกัญชาเพื่อมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์มาตั้งแต่แรกเราสู้มาตั้งแต่การยกเลิกสิทธิบัตรกัญชาต่างชาติโดยที่คนส่วนใหญ่ไม่มีใครมาสนใจแม้กระทั่งพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ได้สนใจเลยท่านผู้ชมปี 2561 เราเริ่มนี้มาด้วยตัวพวกเราเองเหมือนกับสมัยก่อนนานมาแล้วที่ผมกับอาจารย์ปานเทพหรืออาจารย์ปานเทพเป็นหัวหอกในการเริ่มในเรื่องการใช้น้ำมันมะพร้าวว่าน้ำมันมะพร้าวนั้นดีกว่าน้ำมันพืชทุกประการดีที่สุดแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยก็ฉวยโอกาสการต่อสู้ภาคประชาชนในเรื่องกัญชามาเป็นนโยบายกัญชาเสรีปลูกกัญชาบ้านละ6ต้นซึ่งยังเป็นเรื่องเพ้อฝันอยู่ทุกวันนี้จนกลายเป็นพรรคการเมืองเก่าเพียงพรรคเดียวที่ได้คะแนนเสียงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมจนกระทั่งถึงทุกวันนี้และไอ้ตรงกัญชาบ้านละ6ต้นนี้ก็จะกลายเป็นตัวที่กลับไปทำร้ายพรรคภูมิใจไทยอีกเพราะต่อมาแล้วเนี่ยทฤษฎีของกัญชาการปฏิบัติของการปลูกกัญชาและการยกเลิกกฎบัตรต่างๆสิทธิประโยชน์ต่างๆนั้นมันไปเข้าทางกับสมาชิกพรรคภูมิใจไทยบางคนเหมือนกับการผูกขาดแล้วให้ทุกคนไม่มีสิทธิ์วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2562 ประมาณ 2 ปีที่แล้วคุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงนโยบายพรรคภูมิใจไทยเรื่องการปลูกกัญชาเสรีความหมายคำว่าเสรีไม่ใช่จะปลูกขายกันเท่าไหร่ก็ได้แต่หมายถึงประชาชนทุกคนมีโอกาสปลูกเพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการหารายได้แต่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มข้นโดยการยาสูบแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐทั้งนี้เบื้องต้นพรรคภูมิใจไทยกำหนดให้1ครัวเรือนปลูกได้6ต้นแล้วอ้างเลยนะฮะว่าจะสร้างรายได้ปีละ 420,000 บาทแล้วก็รับซื้อโดยให้การยาสูบแห่งประเทศไทยเท่านั้นเมื่อเป็นไปตามนี้ เราสามารถจะจัดการเรื่องปริมาณคุณภาพได้นั่นคือสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยพูดแต่ท่านผู้ชมครับไม่ว่ากัญชาหรือกัญชงจะเป็นอย่างไรในฐานะที่พรรคภูมิใจไทยได้หาเสียงไว้กับประชาชนจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จคือทำให้ทุกบ้านสามารถปลูกกัญชาได้จริงบ้านละ6ต้นแค่นั้นไม่พอท่านผู้ชมพรรคภูมิใจไทยต้องทำให้เห็นว่าการปลูกกัญชานั้นผลผลิตออกมาไม่ใช่ผูกขาดเฉพาะกลุ่มทุนที่เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยหรือเป็นกลุ่มทุนบางกลุ่มประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับผลประโยชน์จากการปลูกกัญชาเลยไม่ใช่ว่าทำให้นายทุนร่ำรวยในการผูกขาดหรือกึ่งผูกขาดผ่านหน่วยงานภาครัฐเพียงไม่กี่รายซึ่งขณะนี้เป็นอย่างนี้อยู่ท่านผู้ชมหรือไม่ใช่ทำให้ราคาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์สูงขึ้นดังนั้นท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมว่าถ้าบ้านไหนยังมีกัญชา6ต้นไม่ได้ก็ถือว่าพรรคภูมิใจไทยล้มเหลวผิดสัญญาและก็ต้องรับผิดชอบในการเลือกตั้งครั้งหน้าท่านผู้ชมครับและที่ผมเห็นกระแสคลั่งกัญชากัญชงอยู่ในขณะนี้ผมเห็นว่าจำเป็นต้องมีคนส่งสัญญาณเตือนว่าอย่ามัวแต่ฝันหวานจะเป็นเศรษฐีระวังว่าจะเป็นแมงเม่าที่เตรียมเจ๊งกันอย่างไรในระนาดได้ในการแพทย์ต้องการมากแต่ผู้ใช้ยังจำนวนน้อยความสลับซับซ้อนตรงนี้ทำให้กัญชาถูกใช้มาในทางการแพทย์อย่างเดียวเท่านั้นแต่พรบยาเสพติดให้โทษ 2562 ได้กำหนดบทเฉพาะกาลไว้ละ5ปีถ้าจะทำการปลูกหรือจำหน่ายกัญชาได้จะต้องร่วมงานกับภาครัฐเท่านั้นถ้าจะปลูกก็ต้องรวมตัวเป็นวิสาหกิจชุมชนภาครัฐจึงเป็นผู้ผูกขาดวัสดุกัญชาอย่างแต่ผู้เดียวท่านผู้ชมครับเมื่อใดก็ตามรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งชื่อซะหรูนะวิสาหกิจชุมชนเมื่อนั้นคือช่องทางที่ทำให้ข้าราชการทำมาหาแดกก็ใช้ภาษาที่หยาบหน่อยกับประชาชนให้อนุญาตวิ่งเต้นตั้งวิสาหกิจชุมชนปลอมๆขึ้นมาภาครัฐนั้นแพทย์แผนปัจจุบันส่วนใหญ่ท่านผู้ชมครับไม่ต้องการจำหน่ายกัญชาประชาชนแพทย์แผนปัจจุบันไปเล่านะไปเสียรามาเอ่ยจุฬาเอ่ยโรงพยาบาลตำรวจเอ่ยราชวิถีเอ่ยโรงพยาบาลของรัฐเพราะหมอเนี่ยทุกวันนี้งานที่รับอยู่ประจำเนี่ยก็หนักจะตายโหงตายหาอยู่แล้วไม่อยากยุ่งยากอีกอย่างที่สำคัญที่สุดเคล็ดลับอยู่อะไรมั้ยท่านผู้ชมกัญชาไม่มีค่าคอมมิชชั่นท่านผู้ชมไม่เหมือนซื้อยาจากต่างประเทศบริษัทยาก็เลยต้องวิ่งเต้นไม่เอากัญชาเข้ามาแล้วลดยอดขายยาตัวเองเอาท่านผู้ชมถ้าเกิดน้ำมันกัญชาเข้ามาเอากัญชามารักษาโรคนี่นะท่านผู้ชมหนึ่งเนี่ยยานอนหลับขายไม่ออก2ยาลดความเครียดขายไม่ออก3ยาพาร์กินสัน4ยาลมชัก5ยาลดปวด6ยาลดการอักเสบและอีกต่างๆเยอะแยะหมดนี่คือเงินของทองของบริษัทยาต่างประเทศทั้งนั้นก็เลยวิ่งเต้นไม่ให้โรงพยาบาลเอามาใช้และอีกประการหนึ่งหมอก็พอใจเพราะธรรมดางานก็เยอะอยู่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมเรียนทราบไม่มีค่าคอมมิชชั่นท่านผู้ชมยังไม่นับทัศนคติที่มองกัญชาเป็นยาเสพติดอีกจากสถิติก็เลยค้นพบว่า 75% ของกัญชาที่ใช้กันอยู่ในระบบเป็นกัญชาใต้ดินไม่ได้โผล่ข้างบนดินหรอก 25% เท่าที่ใช้ในระบบอย่างถูกต้องตามกฎหมายนอกนั้นและใต้ดินทั้งนั้นแล้วก็ใช้กันเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้จนยากัญชาที่มี THC ขององค์การเภสัชกรรมและอภัยภูเบศรหมดอายุไปเป็นจำนวนมากและเป็นการเสียงบประมาณอย่างมหาศาลท่านผู้ชมลองคิดดูนะฮะดอกกัญชาที่รัฐผูกขาดเอาไว้ใช้ไม่หมดถ้าใครยังมาวิ่งเต้นปลูกกัญชาเพิ่มอีกแน่ใจหรือว่ารัฐจะรับซื้อดอกกัญชาไว้อย่างไม่อั้นเจ๊งท่านผู้ชมครับนี่เป็นเรื่องที่ผิดฝาปิดตัวเพราะมีแพทย์จำนวนมากอยู่ในโรงพยาบาลและอยู่ในคลินิกเอกชนต้องการใช้กัญชาตามองค์ความรู้ของตัวเองให้กับประชาชนแต่ดันไม่มีกัญชาอยู่ในมือเลยแต่ภาครัฐมีกัญชาแต่แพทย์ที่อยู่ในหน่วยงานภาครัฐกลับไม่ต้องการจ่ายกัญชาให้กับชาวบ้านตลกไหมท่านผู้ชมคุณอนุทินชาญวีรกุลตลกไหมครับและการบังคับบทเฉพาะกาลต้องให้ปลูกและผลิตร่วมกับภาครัฐเท่านั้นผู้จะถึงเข้าภาครัฐได้จึงกลายเป็นคนที่วิ่งเต้นมีเส้นสายบางวิสาหกิจชุมชนอุปโลกขึ้นมาหุ่นเชิดขึ้นมาจ่ายใต้โต๊ะเพื่อสามารถเซ็น MOU ในการปลูกกัญชากับหน่วยงานภาครัฐได้แต่ก็เกิดกับดักตรงที่ว่าเมื่อแพทย์ส่วนใหญ่จ่ายกัญชาน้อยมากจนผลิตภัณฑ์กัญชาทยอยหมดอายุทำให้กัญชาในวิสาหกิจชุมชนที่ปลูกขึ้นมาถูกนำไปใช้น้อยมากและทำให้เจ๊งกันเป็นแถวในการปั่นราคาใบกัญชาแพงทะลุโลกผมจะเล่าความบ้าบอราคาใบกัญชาให้ฟังมีวิสาหกิจชุมชนแห่งหนึ่งที่ปลูกและเซ็น MOU กับภาครัฐเริ่มขายใบกัญชาสดในสัปดาห์แรก 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อกิโลกรัมอีกสัปดาห์ต่อมาที่ 2 เพิ่มราคาเป็น 5,000 บาทอีกสัปดาห์ที่ 3 เพิ่มเป็น 15,000 บาทสัปดาห์ที่ 4 เป็น 30,000 บาทต่อกิโลกรัมหรือว่าภายใน 1 เดือนท่านผู้ชม 30 เท่าภายในเวลาไม่ถึง 1 เดือนท่านผู้ชมครับเป็นราคาที่บ้าบอคอแตกเพราะถือว่าของไม่มีเกษตรกรปลูกไม่ได้ฉวยโอกาสขึ้นราคาเกินความเป็นจริงผมจะบอกท่านผู้ชมฟังกัญชาอัดแท่งใต้ดินที่มีช่อดอกเขาขายกัน 8,000 บาทถึง 12,000 บาทเท่านั้นและผมยืนยันได้ว่าราคาแบบนี้ยังแพงเกินไปท่านผู้ชมรู้ว่าตลาดต่างประเทศใบกัญชาสดเขามาทำเป็นอาหารสัตว์กิโลกรัมละ100 ถึง 200 บาทเท่านั้นส่วนราคากลางที่แม่โจ้ตั้งไว้ที่เมืองนอกขาย100-200 บาทแม่โจ้ขาย 5,000 บาทท่านผู้ชมแล้วมันไม่เจ๊งได้ยังไงท่านผู้ชมเริ่มเข้าใจสิ่งที่ผมพยายามพูดหรือยังที่ราคาแพงแบบนี้เพราะกฎกติกาบทเฉพาะกาลบ้าๆบอๆว่าปลูกต้องร่วมกับภาครัฐเท่านั้นทั้งที่การปลูกเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ไม่ควรจำกัดเฉพาะโรงพยาบาลภาครัฐแต่ควรให้แพทย์และแพทย์แผนไทยทั้งประเทศในสถานพยาบาลเอกชนสามารถเซ็น MOU กับชาวบ้านได้คือให้ชาวบ้านปลูกบ้านละ6ต้นอ่ะปลูกเลยก็เจรจากันแล้วซื้อขายกันทีนี้เหตุผลที่ราคาต่างประเทศถูกเพราะมีสารแคนนาบินอยด์ไม่มากยกเว้นว่านำใบกัญชาปรุงเป็นตำรับยาไทยหรือตำรับอาหารไทยซึ่งโบราณเขาบอกว่าจะทำให้หลับเจริญอาหารดีท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงเห่อกัญชาชั่วคราวปรากฏว่าวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสักเดือนกว่าๆคณะกรรมการยาเสพติดเห็นชอบการปลูกกัญชารวมทั้งสิ้น 42 ราย สกัด 3 รายนำเข้า 1 ราย รวม 46 ราย เห็นได้แล้วนะท่านผู้ชมว่าอีกไม่เกิน 4 เดือน ราคาใบกัญชาจะร่วงลง ดอกกัญชาจะไม่ได้รับซื้อจากภาครัฐ เพราะภาครัฐไม่มีงบซื้อไว้เพื่อหมดอายุ เรื่องนี้ใครเร็วกว่าฉลาดกว่าก็ทำกำไรได้ ใครขยับช้าตามมาทีหลังก็อาจจะเจ๊ง ใครซื้อมากักตุนก็เจ็บตัวขาดทุนหมด ใครจะเป็นเหยื่อนำเข้าเมล็ดและต้นกล้ากัญชาชง CBD สูง เตรียมพบกับคนที่โลภตั้งเป้าไว้ว่าต้องมีรายได้ถึง 150,000 ล้านถึง 4-5 แสนล้านบาทท่านผู้ชมครับ กระทรวงสาธารณสุขได้ออกกฎกระทรวงกัญชงให้ออกมาให้นำเข้าเมล็ดพันธุ์พืชจากต่างประเทศเข้ามาเชิงพาณิชย์ก็ปรากฏว่ามี 23 กุมภาพันธ์ 2564 มีบริษัทเข้ามาขออนุญาตนำเมล็ดพันธุ์พืชเข้ามา 7 บริษัท บริษัทสันติสุขอากริเทค บริษัท Herb Treasure บริษัท Lean and Young บริษัท Eastern Spectrum Group บริษัท Plant Technology บริษัทสยาม Herbal Tech บริษัทกัญชาพัทระท่านผู้ชมครับ รวมทั้งสิ้นถ้าคิดเป็นเมล็ดคือ 4,042 ล้านเมล็ด ตอนนี้มีคนเสนอว่าจะขายเมล็ดละ 30 บาทต่อเมล็ด หมายถึงเตรียมมีคนจ่ายเงินซื้อละ 121,000 ล้านบาท บางคนก็หัวใสกันนั้นเตรียมขายราคา 100 บาทต่อเมล็ด นั่นหมายถึงมูลค่าที่ต้องมีคนเสียเงินมากถึง 400,000 ล้านบาท ท่านผู้ชมครับ บริษัทต่างๆที่ผมเอ่ยชื่อไปนั้นมีอยู่หลายบริษัท ถ้าไม่มีเส้นไม่ได้รับใบอนุญาตนะครับท่านผู้ชม ถ้าเข้าการเมืองไม่ติดไม่มีครับ ที่ทราบมามีบริษัทบริษัทหนึ่งตลาดทรัพย์ ซึ่งเจ้าของบริษัทเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยก็ได้อันนี้เข้าไปเช่นกันท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่าผลประโยชน์มีอยู่ตลอดเวลา แต่กัญชาบ้านละ6ต้นกลับไม่เกิด แต่กลับเกิดเปิดโอกาสให้คนนำเมล็ดพันธุ์เข้ามา แล้วคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองก็จะได้ เริ่มมีการผูกขาดกันแล้วท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัด ว่าธุรกิจกัญชงกัญชานั้นเป็นธุรกิจที่สมควรจะเจ๊ง เพราะว่ามีคนเนี่ยกำลังเห่อมาก และที่สำคัญที่สุดไม่มีการกระจายอำนาจลงไปให้กับแพทย์คลินิกเอกชน ตลอดจนแพทย์แผนไทยสามารถจะซื้อใบกัญชาโดยตรงจากชาวบ้านได้ ไปผูกมัดต้องมีวิสาหกิจชุมชนต้องทำสัญญากันเซ็น MOU กันถึงจะผลิตได้ แล้วของพวกนี้ก็หมุนเวียนกลับเข้าไปสู่กลุ่มบริษัทที่กำลังผูกขาดพวกกัญชาและกัญชงอยู่ท่านผู้ชมเห็นหรือยังครับ ความจริงแล้วข้อมูลมีเยอะผมไม่อยากจะพูด มันเยอะมาก เยอะจริงๆ แต่เอาเป็นว่าผมจะเตือนพรรคภูมิใจไทยหน่อย โดยเฉพาะยิ่งคุณอนุทินชาญวีรกุล อะไรที่คุณสัญญาเอาไว้ตอนคุณหาเสียง ผมไม่ลืมหรอกครับ และผมไม่อยากให้ประชาชนที่ลงเสียงให้พรรคภูมิใจไทย ลืมเรื่องพวกนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ผมจะมีหน้าที่คอยเตือนความจำในวันเลือกตั้งวันหน้า ถ้าเขาไม่ทำตามที่บอก ผมจะเตือนท่านผู้ชม อย่าเลือกพรรคภูมิใจไทยเลยแม้แต่นิดเดียว